มาอัดเอาในนี้ไปลงก็ได้ นี่ เจ็บค่ะเจ็บ ย้อนแสงนะ ย้อนแสงแต่เครื่องนี้มันมันรับย้อนแสงได้อยู่ดี ถือว่าดีอยู่ นี่ นี่ มีรถอัดแล้วก็มีรถเจ็บค่ะ หล่อไหม หล่อไหม ส่วนมากคู่แฝดจะหล่อ หล่อค่ะ หล่อ หล่อ หล่อนิสัยดีด้วย เวลาเจอเราเขาจะชอบทักทายโบกยกยกมือทักทายให้ตลอดคนคู่เนี้ย ทั้งคู่เลย คู่แฝดเนี่ยจนเราเราจนเราจำไม่ได้ว่าใครคือใครอ่ะ จำไม่ได้เลยเพราะเขาสไตล์เหมือนกัน เวลาเจอเขาจะชอบยกมือทักทายไง แล้วหน้าเขาเหมือนกันมากเราก็จำไม่ได้ มาแล้วอัดมาแล้ว เนี่ยรอดูนะคนเนี้ย เขาหล่อนะเขาหุ่นดีทั้งคู่เขาไม่อ้วน เดี๋ยวนี้ไอ้หน้าตาฝรั่งแคนาดามันก็หน้าตาดีทุกคนอยู่แล้ว <laughs> พวกนี้คิ้วโค้งขนตางอน ผมแบบไม่ค่อยบลอนด์มาก ผมไม่ค่อย ผมจะมาสไตล์แบบ ทางดำอ่ะ เหมือนผมแฟนนางอ่ะ ตาไม่ค่อยน้ำข้าว ตาจะเป็นสีฟ้ามากกว่า ฝรั่งแคนาดา ทีนี้ก็ดูที่ว่าอ้วนกับหุ่นดีนั่นแหละ ถ้าหุ่นดีก็จะหล่อ เนี่ยอันนี้คือหุ่นดีเลยแหละทั้งคู่เลย อึ๊บอึ๊บมาแล้ว มาไก่แก้ว มาไก่ข่อยแล้ว นี่คุยโทรศัพท์ตลอดเวลา รอหลายจนเมียโทรตาม มือนี่ไม่ว่างจากโทรศัพท์เลย เห็นไหมเขาขับไปมือหนึ่งเขาจะถือโทรศัพท์แบบอยู่ในหูอ่ะคนเนี้ย เอาทางโน้น ตึบตึบตึบเจ็บอ่าเจ็บ ทางนี้ไข่ไปเรื่อยๆ ทางโน้นเจ็บไข่ นี่ นี่คือเก็บไข่นะคะ เก็บใกล้หมดแล้ว เร็วๆเข้าเร็ว เขาไข่ไว้นะ รีบเก็บ รีบเก็บนะ ตึ๊บ ทางนี้ก็ไข่ไปเรื่อยๆ ไข่ออกมาอีกแล้ว นี่ <laughs> มา อืม อากาศบรรยากาศดีนะ นี่ เก็บไข่ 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 เอา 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 จิ้ม เอา จิ้ม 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 ปึ๊บ ไป ปึ๊บ เก็บยัดเข้าซอก อัดให้แน่น ปึ๊บ ลงล็อกหรือยัง ลงล็อกแล้วค่อยๆถอดออก อืม นี่ถอดออกมา เก็บที่ใหม่ รถคันนั้นก็ไขไปเรื่อยๆ เก็บไข่ไปเรื่อยๆ โอเค เลี้ยวกลับมา ปึ๊บ ทางนี้ก็จิ้ม จิ้มต่อ แล้วก็เอาไปลง ตืด น้องถ่ายอยู่ในร่ม เพราะว่าสู้แสงแบตมันจะหมดไว เพราะว่าเหลือแบตอยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์จะหมดอยู่แล้